สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้กะเหมือนเดิมครับเช่นเคยละกะ คุณพ่อ อาจารย์นะครับเนาะที่ถามเรียงกรงนกกะนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งครับผมรอบนี้บ่รู้ว่าจักใบ นี่เดี๋ยวคุณ
ตูใหญ่ให้โอ้พอดีอีหลีไอ้นุ่ม เปิดสามริ้วเนี่ย
นี่ครับ
แม่นอีหลีอ่ะ ที่จริง
นี่ครับคุณพ่อบุญถมสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
เฮ็ดคือว่าเดี๋ยวพ่อ
แม่นเฮ็ดคือว่า
ประตูใหญ่เนาะบัดเนี่ย
ประตูใหญ่
เป็นไดเขาทาบ่พ่อ
โอ้เข่าทา
โอ้ตะเกาพ่อตัดสองริ้วด้วยเนาะแม่นวะ
แต่เขาตัดสอง
บั ดนี้ตัดสาม
วันนี้ตัดสาม
เป็นไดบัดเนี่ย
เป๊ะเลยเบิด
เป๊ะเลยแม่มาบัดเนี่ยเฮามาเบิ่งรุ่นประตูใหญ่ <laughs> แล้วว่าเราตัดสามมาสั่นเฮ็ดสามครับบัดนี้ รุ่นนี้เป็นประตูสามเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับเดี๋ยวให้คุณพ่อเราเอาออกมาให้มันเบิดทุกอันก่อนแต่ว่า ขนาดนี้ก็บ่ต้องห่วงเลยครับนี่ รุ่นนี้น่าจะเป็นเต็มล่ะครับ กับเป็นอยู่ระหว่างนี่นะครับ15 16คือเก่านี่ละ15เครื่อง16เครื่อง16เครื่อง16เครื่องมีบ่16เด้นะพ่อนะแม่นบ่
หกอยู่
16อยู่15เครื่องกับ16ครับ สิมีรุ่นประมาณ10 15นิ้วแล้วก็15เครื่องแล้วก็16สิมีอยู่ประมาณ3รุ่นนี่
มันมีหน่อยสองอัน
โอ้มีน้อย2อันอันน้อยอาจจะเป็น
บัดนี้เขาว่าเอาสองดังนี่แหละบัดมาเห็นดังนี้มันเอาดังไง สองดังอีก
<laughs> โอ้สั่งอันอีพอสั่งเอาอันน้อย สั่งมาอันเฮ็ดอันน้อยๆให้เนี่ย
เขาสั่งเอาอันน้อย
บัดเฮ็ดแล้ววันนี้มาเฮ็ดอันใหญ่
บัดเฮ็ดน้อยไว้เห็นอันใหญ่มันเอาอันใหญ่ เนี่ยเจ้าจงดังน้อยไว้เนี่ย
<laughs> โอ้เอา
อ้าว
ก็ มันก็บ่น้อยดอกนั่นน่ะ
แต่ว่าน้อยแต่ว่าเขาเอาหมูใหญ่
ก็พูดถึงว่า แต่ว่ามันบ่16เต็ม
เป็น
มันบ่น้อยหรอกครับแต่ว่ามันใหญ่อยู่แต่ว่ามันหังบ่แม่น16เต็มแค่นั้นแหละก็เป็นรุ่นกลางล่ะไป
รุ่นกลาง
โอ้ จักใบพ่อรวมรอบเนี่ย
14
เด้ เอา14เลยป่ะ
14
โอ้
อันนี้เก่าแล้ว
14อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวนี่แหละ เอาให้เบิ่งครับว่าเราเฮ็ดเปิด3สิเปิด3แบบใด
เปิดสาม
ได้ปะเปิดเลย อ๋อนี่ครับ
เปิดสาม
ปกติ
ปกติ
มัน2อันเนาะพอนะปกติ2บัดนี้เป็นรุ่น3ครับบัดนี้นี่
มันสองอัน นี่ประตูรุ่นสาม
โอ้นี่ ครับ ใหญ่ๆกว้างๆเลยบัดนี้นี่ เปิด3ครับ
เปิดสามเพราะเอาพอดีดีเราไป
<laughs> ใส่อัน อ๋อมีอันนี้แถมส่วนคือเก่านี่นะครับ
บัดใส่ คือเก่าแถมคือเก่า
แถมคือเก่าแต่ว่ารุ่นนี้มีแต่สีดำครับ บ่มีหลากสีรุ่นนี้
หาสีเหลืองสีแดงบ่มี
โอ้รอบนี้บ่มีสีเลยนะพ่อเนาะ
ว่ารอบนี้บ่มีสี
บ่เป็นหยังก็เป็นดำคือเก่าก็แถมเพิ่นไปคือเก่าละเอ้า แถมลูกละใบครับมันก็มี กรงหน่วยหนึ่งเนาะครับเนาะผู้ใดสั่งกรงกับคุณพ่อหน่วยหนึ่งก็สิเป็นนี่แหละสไตล์งานสไตล์เล่าก็สิแถมกระเพาะเข้าให้ทุกอัน แต่ขันซื้อแยกอันละ30 บาทครับแต่ขันผู้ใดซื้อกรงน้ำซื้ออันนี้พร้อมกับสิเอาน้ำอันละ20 บาท <laughs> นอกจากซะว่าผู้ใดสิสั่งกรงหาหน่วยขึ้นไป หาหน่วยก็สิแถมคือเก่า
อืม
ก็เป็นลังรอบแหละครับลังรอบมันก็อันรอบนี้ก็จะมีเฮ็ดไว้อยู่3อันอยู่นี่ ก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิได้เป็นของแถมไป <laughs> ก็ เด้โอ้นี่กำลัง นี่
มีอยู่สี่อันเดียว
โอ้มีอยู่
ต่าง
นี่นะอันนี้แล้วมันนั่งเฮ็ดก็สิแล้วคราวเดียวละ กระเพาะเขานี่กระเพาะดีเลยเนาะพอนั่นน่ะ
อืมพอดีพอบ่เห็ดใหญ่ เห็ดพอดีเลย
พอดีนี่ครับ ทุกใบทุกใบครับนี่
ใบ
เป็นรุ่นสี่กันนกกระจอกครับ
อืม
ก็ นี่เนาะครับเนาะที่ถามว่าเป็นหยังคือกันนกกระจอกนี่นะครับกับนิ้วมือเฮานี่แหละครับอ่ะ ผมก็สิบ่ว่ามันทีคักปานใดก็บ่ห่างคักนะครับเนาะกับนิ้วมือนึงอะครับนี่
เออกันนี่มันก็สุกพอดีนี่
ก็คือว่านี่แหละนี่ หนึ่งนิ้วมือเฮานี่แหละครับทุกใบเลยนี่ นี่ครับ รอบนี้14ใบว่าซั่นก็โอ้หลายครับหลายหน่วยอยู่ นี่แหละครับ ก็บ่ได้ เข้ามาแม่นหาคุณพ่อแม่นเป็นเดือนหนึงเด้อใส่เวลาเฮ็ดอะ
เต็ม
เดือนเต็มเนาะพอเนาะแม่นบ่โอ้พอเราจับเราเบิ่งวันที่อยู่ว่าได้ตั้งแต่มื้อสั่งมาแล้วว่า
เดือนเต็ม
เดือนหนึงเราก็นี่แหละครับก็ ยังว่าเป็นไงพอเดือนเนี่ยเข้างามบ่ได้ออกไปฝนตกบ่บ้านเนี่ย
เขาแต่ว่าเขาบ่ตายบ่เหี่ยวหรอกแต่ว่าแห่งบ่มีน้ำเดียคือเป็นจังไปจังซั่นวะ
<laughs> โอ้น้ำบ่มีครับ
มันสิได้เกี่ยวบ่ล่ะนมเอ้ยเขาบาดนี่ อยู่ไสล่ะมันมีน้ำมีหนองอ่ะนี่คือมันอยู่
โอ้บุรีรัมย์บ่มีแต่พอสารคามมีน้ำหลายอยู่เด้
เออ
<laughs> ก็บ่ซ้ำหลายคักดอกแต่ว่าก็พอมีอยู่สารคามก็ได้
น้ำบ่หงจักเทียอัน
<laughs>
นมเอ
โอ้
ยแต่ว่าแห่งบ่ทันตายหรอกเขาอ่ะ
้ นี่ครับเกิด คุณพ่อก็อยู่บ้านหนองแอ ตำบลดอนกอกเด้พ่อ
ตำบลบ้านคู
โอ้ตำบลบ้านคู ตำบลบ้านคูแล้วก็จังหวัด บุรีรัมย์อำเภอนาโพนี่นะ
อำเภอนาโพ
น้ำบ่มีว่าซั่นว่าตำบลบ้านคู
น้ำบ่มี
<laughs> บ้านหนองแอบ้านหนองแอตำบลบ้านคูน้ำบ่มีครับแต่ว่า
น้ำบ่
อันสารคาม ตำบลหนองเม็กตำบลบ่อพันนี่น้ำหลายอยู่ อำเภอนาเชือกเฮาน่ะ แต่ว่านี่นะครับขนาดว่าใกล้ๆกันนะครับมันก็เนี่ยครับบ้าน หนึ่งมีน้ำบ้านหนึ่งบ่มีน้ำนะครับก็จังว่าละ <laughs> บ่คือกัน ฝนตกบ่
ไกลกันปานใดดอกแต่ว่าแค่11
นะครับ
12กิโลตำบลนั่นแต่มัน
นี่นะครับ แต่14ใบ นะครับมี รุ่นกลางรุ่นใหญ่ แต่รุ่น16เต็มแล้วครับใหญ่อะ นี่ครับผู้ใดเดี๋ยวสั่ง กรงหลายใบก็จะได้
ปันกันนะฮะ
แถมไปน้ำ
ตัวนี้ปันกันแต่แท้
<laughs> นี่ครับ อ่ะครับเดี๋ยวเอาไปประมาณนี้ก่อนครับ ครับก็
มันขนเหลี่ยมมันบ่เป็นตอย
นั่งเบิ่ง คุณพ่อ บุญถมเล่าอีสานอันนี้ให้ครับแล้วล่ะครับได้ ตื้มอีก4หน่วยผู้ใดสั่ง กงหลายก็สิแถมเพิ่นไปพะนะละว่าแล้วบอกผมว่าผู้ใดสั่งกรงหลายหน่วยก็จังแถมให้เพิ่นอีกว่าซั่นนะ ก็ นะครับก็มีคุณพ่ออีกท่านนึงเนาะครับเนาะเป็นนี่นะครับเราก็เป็นเซียนนก เซียนนกเก่าแล้วตะเกียบบัดนี้ สัมผัสเบื้องต้นแล้วก็ว่าเราเซาเลี้ยงนกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีสูตรจังใดอยู่ เดี๋ยวเราไปเนี่ยครับรู้จักกับคุณพ่อกันครับนี่ครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
อันคุณพ่อชื่อหยังครับ
เสียเงียม
โอ้พ่อเสนียม อัน คุณพ่อคือได้เซาเลี้ยงนกครับอ่ะสอบถามกันตะกี้คือว่าเลี้ยงอยู่วันนี้คือได้เซาเลี้ยง
พาทอง้
โอ
ในเสา นกเขาปล่อยเบิร์ดเด็กลูกเต้าอะไร
โอ้ ตอนที่ว่าพอบ่สบายอยู่โรงพยาบาลบัดนี้เพิ่นปล่อยเบิด เลยได้เซาทำ
เสาเลย
โอ้แต่ว่าตอนเลี้ยงตะกี้นี่ พอมีสูตรเบิ่งบ่
มีกับมึงลักษณะขนมันแตกปุยุ
คนหม่องใดพอหม่องโตมันเบิดโตเลยนี่บ่
มันโตมันโตมันน่ะมันติแตกออกปุยุคือจัง้
โอ เป็นคือยังมันพึงอยู่จังซี่ตลอดน่ะนะ
แล้วนี่กัน มูโตเรียบบ่เป็นตอ มูโตขนเรียบแค่
โอ้ โอ้นี่ครับสูตรของคุณพ่อ ให้เอาตัวที่ว่าขนเป็นผู้ยูแต่พ่อเรียกนกนะ โอ้สีเดียวพ่อสีเอาจังไหนพ่อว่า
มันก็สีกุยถุยมูสีสีแดงขาเหี่ยวๆน่ะมันแค่
<laughs> โอ้นก
นั่นละ
โอ้
สูตรมันก็จะมีแต่มันขนมัน
สูตร โอ้
ฟูออก
พวกกัน เสียงจังไหนเดียวพอมักเอาจังไหนเสียงนกนี่เกี่ยวกันปะ
บ่เกี่ยวกันหรอกมันเสียงนกมันตัวมันเฮ็ดดีอยู่กับตัวนก
โอ้ เฮ็ดดีบ่ดีนี่เขาฟังจังไหนพอเขาเบิ่งจังไหนครับ
ว่า หนึ่งกระป๋อนนั่น มันสิเหียกรู้
โอ้
แล้วขันโยนรู้
อันใดดีพอระวังเหียกดูกับโยนดูเนี่ย
มันสิซ้ำกัน
โอ้
มันสิหวกเหียกเอื้อน เหียกลอกหมู
อืม
กับหมูของหามันสิคู่รัด ตะละละ
โอ้สูตรเบิ่งแต่ว่าพอมักแตะมูนกขนแตกให้เอาตัวขนแตกๆผู้ยูเลยติ
เออ
โอ้ ขาสั่นขายาวเนี่ยพอเอาจังได
ขานังๆนี่ไง้
โอ ขาหนังๆใหญ่
มันขาเหี่ยวแค่
ๆโอ้ขาเหี่ยวแขะ
นั่นละ
สูตรยาเด้พ่อสมมุติว่าจังมันป่วยเนี่ยพ่อมียาปะเอาหยังให้มันกิน
มีแต่มันปูเท่านั้นแหล้ว
โอ้ถ้านกป่วยเอามันปูนาเฮาเนี่ยบ่พ่อ
เออ กับมันหินแห่
โอ้เอาขี้หิน เอาใส่หยังบ่พ่อหินเนี่ยได้ขัวได้หยังบ่ครับหรือว่าเอา
บ่แล้วก็ใส่กับผสมกับเหยียดมันกินไปโลด
โอ้ผสมกับดินเอียดให้กินเลย
เออ
ครับนี่แหละครับ
บ่เคยว่า หานั่นหายาให้กินเสียแล้วมีแต่มัน้ปู
โอ มีแต่มันปูเซาเลยแม่นบ่พ่อ
เศร้าเลยเป็นสิวเป็นนั่นนี่
โอ้ เป็นสิวค่ะเซาเลยเอามันปูให้กินว่าซั่นมา นี่ครับสูตรของคุณพ่อแล้วก็เป็น เซียนนกรุ่นเก่าอีกหนึ่งท่านแหละครับที่ว่าแต่ว่าหังเสาเลี้ยงไปแล้วว่าซั่นแต่ว่าก็ มักคือเก่าบ่พอนกแต่ว่า
มักอยู่แต่มันขึ้นต้นไม้บ่ได้
โอ้คันได้ยินเสียงโอ้มันขึ้นต้นไม้บ่ได้แต่ว่า
เส้นนก
ได้ยินเสียงขันจังที่นี่จอดฟังว่าสมมุติว่าขี่รถไปนาไปหยังจ้ะ
โอ้ย
เส้นนกสมัยปีน
ฟังแล้วเนาะ
โอ้นี่ครับ
ต้นไม้
ฉันจะสิบอกให้หัวหน้าใหญ่ไปต่อเด้อ
โอ้นี่ครับนี่เราก็มักอยู่คือเก่าเนี่ยเพราะว่าเราไปพ้อนกอยู่ไสเฮ็ดใดตัวใดเสียงดีเฮ็ดดีแล้วก็มาบอกคุณพ่อบุญถมเฮานี่เราไปต่อว่าซั่น
ก็ได้ดี
โอ้แล้วก็มักอยู่คือเก่าแต่ว่าหั่งเลี้ยงบ่ได้แล้ว ก็บ่สบายมาแล้วก็เลยเซาเลี้ยงเลยครับก็ วางมือแล้วตะกี้นี่ก็โอ้ยว่ามันคักอยู่ติพ่อ
อืม
<laughs> ไปแท้ไปขึ้นต้นใดได้เบิดเลยเลยติ
ได้เนี่ย
<laughs>
จะสบายไปต่อพุ่นเนาะ บ้านหมอพุ่นน่ะ
โอ้ไปไกลเลยติ
บ้านหมอ
สมัยตะกี้นี่มีสาวบ่พ่อหรือพ่อปีนเอาอย่างเดียว
ปีนต้นไม้
โอ้มีแต่ปีน ครับนี่แหละก็
บ่ใส่สาวดอก
คุณพ่อ
ก็ใส่สาวแล้วมันระวังตะค้อนปะเนียดหลุด
โอ้
เอาห่าง
ครับ นี่แหละครับ
เขาห่างแล้วก็เอาโยกขึ้นไปแล้วหลุดป๊อก
ก็
ระวัง
ถือว่าโชคดีครับเราก็ มาเล่นนำคุณพ่อบุญถมก็เลย สอบถามคุยกันไปคุยกันมาแล้วว่าเคยเลี้ยงนกตะกี้ว่าเป็นเซียนนกเก่าครับบัดนี้เราก็วางมือแล้วเพราะว่า บ่สำบายมาตั้งแต่ บ่สบายมาก็เลย ลูกปล่อยเบิดว่าท่านปล่อยเบิดก็บ่ได้เลี้ยงแต่ว่า นี่นะครับไปพ่อไปเห็นอยู่ไสก็ นี่ละมานำบอกคุณพ่อบุญถมเฮานี่ละไปต่อแล้วก็มักนกคือเก่าอ้าวพ่อนกต่อตัวนี้ไปไสซั่น
นกต่อตัวนี้ไปไว้หลังบ้านโต
โอ้
ไปแป้นโตอยู่หลังบ้านเขามาขอซื้อนี่ละมาเอา
เต้
สองดังนี่ละ
โอ้ ก็เลยเอาไปห้อยแทนพุ่น
แล้วเอาไปแป้นตั้งคุณ เอาไปหอยไว้ทั้งหลังบ้าน
นกไม้เดี๋ยวพ่อที่แบ่งไปตัวนั้นน่ะตัวใด
ตัว
สองกุก
ตัวสองคุกยังอยู่คือเก่าละ
โอ้
ตัวเขาเอามาให้พวกอะหมอสองน้องสองห้องเอามาให้
โอ้
เขาอยากได้ก็เลยให้เขา นั่นแหละเลยกง
อ่ะครับกะ ตัวนี้ก็มีอยู่4อันผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีได้ไปก็จังรอลุ้นรอติดตามรอเบิ่งเอา ผู้ใดสั่งมาก็จังว่ากันนี่แหละตุ้มนกกะ นี่นะครับ มีอยู่14ใบว่าซั่นว่าก็รอบนี้ก็ มี16 15เครื่อง ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใบใหญ่อยู่ก็ เป็นขนาดมาตรฐานแล้วล่ะครับบ่แม่นว่าใบน้อยนะครับใบ
โอ้เสียใหญ่ปานใดก็ส่ำนี้ล่ะนี่ล่ะใหญ่สุด
มาตรฐานกับใบแล้วก็หมู่ 16ก็คือว่ามันใหญ่สุดนี่ครับตั้งแต่คุณพ่อเราว่าเรายังว่ามันใหญ่เลยอันม่วน16นิ้วเต็มเนี่ย คุณพ่อเรามาเบิ่งน้ำแล้วก็ยังว่าใหญ่อยู่ นี่นะครับก็ขนาดก็โอเคครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
บ่ใหญ่บ่น้อยก็พอดีหมด
ขนของขึ้นรถครับบัดนี้เดี๋ยวจะเอากลับไปบ้านนะครับเดี๋ยวกับผู้ใด จังไหนที่จองไว้หรือว่าผู้ใดสนใจนะครับเนาะก็โทรมาทักมาสอบถามมันได้ครับผม ก็ใบละ4ใบแดงนะครับเนาะรวมส่งให้ครับ อ่ะเดี๋ยวก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับบัดนี้ ครับก็ เอากรงนกขึ้นรถกับคุณพ่อก็เรียบร้อยครับก็เอาผู้ใดสนใจอยากได้เนาะครับเนาะก็โทรมาเนี่ยนะครับเบอร์ผมก็ ติดต่อสอบถามได้ครับผู้ใดนะครับเบิดแล้วเบิดเลยนะครับรอบเนี่ยก็ เบิดแล้วก็ต้องรอคุณพ่อเฮ็ดรอบใหม่ก็อีกเป็นเดือนพุ่นนี้ส่วนแล้วที่เฮ็ดแล้ว <laughs> ก็มาเอาเป็นชุดเป็นชุดไปครับก็รอบนี้ก็ เบิดแล้วก็เบิดเลยครับผู้ใดนั่นก็ อยากได้ก็คือพร้อมส่งนะครับเนาะพร้อมส่งละตอนนี้ก็คือ อาจารย์คุณพ่อท่านใดที่ว่าอยากได้ไปใส่นกเฉลยหรือว่าใส่นกต่อนะครับมันก็ ถือว่า ราคาก็ถือว่าพอฟังอยู่ ก็ กรงใบใหญ่ๆกันนกกระจอกนะครับบ่ได้ซื้อตะไคร้คุ้มอีกดอกก็ นกเขาเฮานกอยู่ได้สบายแหละครับนกบิน เหรียญล้มบินเหรียญปีกได้ละไปก็ถือว่าใบใหญ่นะพ่อเนาะ
กกปีกได้สบาย
นั่งมานะครับเหรียญนั่นแหละครับบินนะครับ ก็อ่ะกับประมาณนี้นะครับเนาะกับ คลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือวันนี้ครับคุณพ่อบุญถมขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
นี่ครับแล้วก็อาจารย์ใหญ่เฮาอีกผู้นึงพ่อจะย่ำลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม
ครับโชคดีโชคดี